นำเสนอข่าวสารความบันเทิงในเชิงสร้างสรรค์อัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ
ไม่ตกเทรนด์กีฬาเพราะจะพาคุณเกาะติดทุกสนาม
เปิดคลังปัญญา พัฒนาความคิด พาคุณเกาะติดทุกเวทีสัมมนา
วันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวาระสำคัญที่เสนอโดยกระทรวงการคลังก็คือแผนบริหารหนี้สาธารณะปี 2558 นะครับ โดยคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติแผนบริหารหนี้ครั้งที่ 1 เป็นการเพิ่มวงเงิน 96,557 ล้านบาท แล้วก็มีแผนปรับโครงสร้างหนี้ของ 4 รัฐวิสาหกิจรวมถึงธกส.ยืนยันไม่ใช่เป็นการกู้เงินมาก้อนใหม่นะครับเพื่อนำมาใช้หนี้โครงการรับจำนำข้าวครับ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติการปรับปรุงแผนบริหารหนี้สาธารณะประจำปี 2558 ครั้งที่ 1 เพิ่มวงเงิน 69,557 ล้านบาท ก็จะมีวงเงินทั้งสิ้น 1,350,000 ล้านบาท แบ่งเป็นแผนก่อนหนี้ใหม่ของรัฐบาล เพิ่มวงเงินกู้ในประเทศ แทนกู้ต่างประเทศ และเพิ่มวงเงินกู้เพื่อให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง และโครงการจัดหารถไฟฟ้ากว่า 40,000 ล้านบาทรวมถึงการก่อหนี้ใหม่ของรัฐวิสาหกิจ สำหรับแผนปรับโครงสร้างหนี้รัฐวิสาหกิจ 4 แห่งก็มีองค์การคลังสินค้า บริษัทธนรักษ์พิพัฒน์สินทรัพย์ องค์การสวนยาง และธกส.ให้เพิ่มวงเงิน 71,277 ล้านบาท ส่วนแผนปรับโครงสร้างหนี้ธกส.ไม่ใช่การกู้เงินใหม่นำมาใช้หนี้โครงการรับจำนำข้าวเปลือก เพราะได้กู้เงินธนาคารพาณิชย์มาชำระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ประชุมบอกว่าให้ชี้แจงทำความเข้าใจพี่น้องสื่อมวลชนให้ชัดเจนว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การกู้เงินใหม่ เพื่อเอามาดำเนินการในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีผลิต 5455 หรือ 5556 นะครับซึ่งมันมีหนี้อยู่เนี่ย ตัวปี 54/55 เนี่ย 18,344 ล้านบาท แล้วก็ปี 55/56 เนี่ย 31,656 ล้านบาทเนี่ยเป็นหนี้เก่า ซึ่งมีการกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์มาใช้เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกันนี้คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้ปรับเงินค่ารักษาพยาบาลของผู้ประสบภัยจากรถที่เป็นค่าเสียหายเบื้องต้นจากเดิมวงเงินไม่เกินคนละ 15,000 บาทเพิ่มเป็นไม่เกิน 30,000 บาทและให้วงเงินคุ้มครองสูงสุดไม่เกินคนละ 65,000 บาท นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีคลังชี้แจงว่าร่างกฎหมายฉบับนี้มีผลช่วงปีใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2557 เป็นต้นไปช่วงนี้หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นผู้ประสบภัยไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพราะวงเงินนี้ชดเชยสถานพยาบาลก็จะเรียกเก็บจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยและหากวงเงินสูงกว่า 30,000 บาทแต่ไม่เกิน 6,500 บาทก็จะเรียกเก็บจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ส่วนเรื่องของค่าโดยสารรถสาธารณะเนี่ยนะคะอย่างแท็กซี่เนี่ยจะมีการปรับขึ้นแต่ว่าบขส.นี่เขาจะมีการเตรียมปรับราคาลงนะคะโดยล่าสุดทางรัฐมนตรีคมนาคมก็มีการอนุมัติหลักการปรับลดค่าโดยสารบขส.แล้วก็รถร่วมบขส.นะคะลงเป็นกิโลเมตรละ2สตางค์แต่ว่าต้องนำเสนอให้คณะกรรมการขนส่งทางบกกลางพิจารณาก่อนนะคะคาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงมกราคมปีหน้า
ครับ
พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะบอกว่าได้อนุมัติหลักการปรับลดค่าโดยสารรถของบริษัทขนส่งหรือว่าบขส.แล้วก็รถร่วมโดยสารบขส.อีกกิโลเมตรละ2สตางค์หลังจากราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยปรับลดลงต่อเนื่องก็ส่งผลให้ต้นทุนเชื้อเพลิงของผู้ประกอบการปรับลดลง2สตางค์ขั้นตอนต่อจากนี้ก็จะต้องให้ที่ประชุมคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางที่มีนายพงษ์ชัยเกษมทวีศักดิ์รองปลัดคมนาคมเป็นประธานพิจารณาก่อนจะขึ้นค่าโดยสารได้เบื้องต้นก็คาดว่าจะประชุมในวันที่ 5 มกราคม จากนั้นภายใน 2 สัปดาห์หรือประมาณวันที่ 20 มกราคมนะคะก็จะมีผลบังคับใช้ ส่วนการพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการรถโดยสารที่ได้ยื่นข้อเรียกร้องมา 6 ข้อนั้นนะคะรัฐมนตรีคมนาคมเห็นชอบให้ปรับลดจำนวนเที่ยววิ่งขั้นต่ำตามข้อเท็จจริงที่เสนอมาแต่ว่าต้องไม่เหลือเที่ยว วิ่งน้อยเกินไปนะคะจนไปกระทบกับผู้ใช้บริการขณะเดียวกันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายการทำประกันภัยคุ้มครองผู้โดยสารประเภท 3 แก่ผู้ประกอบการขนส่ง ก็จะมีการให้ตัวแทนกระทรวงคมนาคมไปเจรจากับบริษัทประกันภัยเพื่อขอลดค่าเบี้ยประกันให้ผู้ประกอบการหรือว่าการนำเงินของผู้ประกอบการรถโดยสารมาจัดทำกองทุนคุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะแทนการทำประกันภัย ส่วนข้อเสนอเรื่องการปรับค่าธรรมเนียมบริหารเดินรถหรือว่าค่าขานั้นนะคะทางกระทรวงยืนยันว่าให้คิดค่าขาตามปกติ เพราะได้เห็นชอบให้ปรับเที่ยววิ่งตามความจริงอยู่แล้วก็ทำให้การจ่ายค่าขาเนี่ยลดลง มีคำชี้แจงจากพลอากาศเอกประจินจันตองค่ะ
ผู้ประกอบการ แล้วก็ทางบขส.ในเรื่องของรถบัสประจำทาง ที่ ขอความเป็นธรรมในเรื่องของ การ ลดภาระในส่วนของผู้ประกอบการนะครับเราก็ได้ศึกษาขั้นต้นแล้วแล้วก็ได้มอบให้ทางรองปลัดที่ดูแลทางด้านการขนส่งแล้วก็อธิบดีกรมขนส่งนั้นได้นำข้อมูลทั้งหมดมาดูนะครับว่า ตารางข้อมูลของราคาน้ำมันกับตารางราคาของผู้โดยสารนั้นเป็นอย่างไร สองภาระที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการนั้นเป็นอย่างไร ภาระก็ได้แก่เรื่องของการ แจ้งจำนวนการวิ่งรถของแต่ละบริษัทมีกี่เที่ยวแล้วไม่ได้วิ่งกี่เที่ยวเพราะว่า เหตุผลอะไร
ส่วนค่าโดยสารรถประเภทอื่นนะคะเช่นขสมก.รถ2แถวอะไรพวกนี้นะคะยังไม่ได้พิจารณาตอนนี้เดี๋ยวต้องหารืออีกครั้งปีหน้าตอนนี้ก็มอบหมายให้นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบด้านต้นทุนรถโดยสารแต่ละประเภทใช้เชื้อเพลิงอะไรต้นทุนเท่าไหร่เพิ่มหรือลดราคาพลังงานเปลี่ยนไปกระทบยังไงหลังจากนั้นถึงจะพิจารณาค่าโดยสารได้ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับตี 5ราคาน้ำมันปรับลด ใครที่ใช้น้ำมัน
ค่ะ
แก๊สโซฮอล์95 E20 ลงอีกลิตรละ30 สตางค์ E85 ดีเซลดีใจด้วยราคาไม่ปรับ
ค่ะ
เท่าเดิมนะครับใครที่น้ำมันอั้นได้พรุ่งนี้ก็ไปเติมนะครับส่วนเรื่องของระบบตั๋วร่วมครับทางกระทรวงคมนาคมระบุว่าเตรียมตั้งคณะทำงานย่อยขึ้นมาดูแลระบบนี้นะครับระหว่างที่รอคณะรัฐมนตรีอนุมัติคณะกรรมการระดับชาติก็คาดว่าน่าจะเริ่มใช้เฟสแรกในเดือนกรกฎาคมปี
<laughs>
2559 ครับ นางสร้อยทิพย์ไตรสุดปลัดกระทรวงคมนาคมบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพิจารณาเกี่ยวกับการบริหารจัดการและบำรุงรักษาระบบตั๋วร่วมรวมทั้งศูนย์บริหารจัดการรายได้กลาง หากมีเอกชนเข้าร่วมดำเนินการก็จะเกิดความคล่องตัวมากขึ้น เดือนเมษายนปีหน้าจะเปิดให้บริการบัตรระบบ M-Pass ของกรมทางหลวงใช้บริการมอเตอร์เวย์สาย 7 และสาย 9 จากนั้นเดือนมิถุนายน 2559 บัตร M-Pass กับบัตร Easy Pass สามารถใช้ร่วมกันได้ ส่วนแผนงานเปิดใช้บริการตั๋วร่วมทั้งระบบเฟสแรกเดือนกรกฎาคม 2559 เชื่อมโยงระหว่าง BTS MRT แล้วก็ Airport Rail Link จากนั้นเฟส 2 จะเชื่อมการใช้ตั๋วร่วมกับการทางพิเศษกรมทางหลวงเฟส 3 ใช้กับขสมก.และรถเมล์ NGV ล็อตใหม่
แต่ในกรรมการที่จะไปดูแลเรื่อง BU มีหลาย ๆ หน่วย เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรถไฟการทางพิเศษตัวรมเอง เข้ามาทำงานรวมทั้งกรมทางหลวงด้วย เข้ามาทำงานร่วมกัน อันนี้เป็นเรื่องขององค์กร แต่ก่อนที่จะทำไปสู่ครม.ได้ ก็ขอให้ตั้งคณะทำงานชุดเล็ก ๆ เพื่อมาไล่ในแต่ละประเด็น ในเรื่องของตัวข้อกฎหมายเองด้วยอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจน การตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่จะตัดสินใจว่า
นายพีรพล ถาวรสุภเจริญผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรบอกว่าอยู่ระหว่างพิจารณาร่างสัญญาของสำนักงานอัยการสูงสุดน่าจะลงนามได้ต้นปีหน้านะครับหลังลงนามแล้วบริษัทที่ปรึกษาจะออกแบบและกำหนดคุณสมบัติของตั๋วร่วมโดยใช้เวลาตอนนี้ 6 เดือนติดตั้งระบบ 6 เดือนทดสอบระบบอีก 6 เดือน
หลังจากนั้นอีก 6 เดือนก็จะเป็นการ test run ในระบบของการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งในระหว่างที่ในการดำเนินการนี้จำเป็นที่จะต้องมีทางบริษัทที่จะเข้ามาดำเนินการบริหารตั๋วร่วม ถ้าเข้ามาได้เร็วนะครับ การดำเนินการที่จะพัฒนาในการเชื่อมต่อ แล้วก็ใช้ได้จริงก็คิดว่าหลังจาก 18 เดือนแล้วเนี่ยนะครับ
นายกิรติกิจมานวัฒน์ที่ปรึกษาระบบตั๋วร่วมระบุนะครับว่าภายในสิ้นปี 2559 จะสามารถใช้ระบบตั๋วร่วมกับมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงและทางด่วนรวมถึงรถเมล์ขสมก.ได้อย่างครบวงจรครับ
ไปดูของการคาดการณ์ GDP ปีหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางหอการค้าไทยก็ออกมาคาดการณ์อีกครั้งนะคะว่า
ครับ
สถานการณ์การเมืองที่ยังไม่แน่นอนตอนนี้นะคะ ก็อาจจะกระทบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจในปีหน้าได้นะคะ แต่ก็เชื่อว่าถ้าการทำงานของรัฐบาลเป็นไปตามโรดแมพนะคะ GDP ก็สามารถขยายได้ที่ 4% ตามที่คาดหวังค่ะ นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะคาดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะขยายตัวได้ 4% โดยปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนการเติบโตก็คือภาครัฐใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการเงินการคลังรวมไปถึงโครงการก่อสร้างพื้นฐานต่างๆที่เริ่มจะเป็นรูปธรรมและก็เศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัวด้วยแล้วก็ทั้งจะเป็นปีที่เปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็อาจจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเติบโตขึ้นได้แต่ว่าก็มีปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะกระทบต่อการขยายตัวก็คือสถานการณ์การเมืองที่ยังไม่ค่อยแน่นอนภาวะหนี้ครัวเรือนความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนรวมไปถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้อย่างใกล้ชิดนะคะ มีเสียงจากคุณธนวัฒน์พลวิชัยค่ะ
ก็คิดว่าการส่งออกของไทยไปยังอาเซียนและไปยังจีนผนวกกลับไปยังญี่ปุ่นซึ่งเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็ควรจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวดีขึ้นในปีหน้า นะครับดังนั้นเนี่ย3กลุ่มเนี่ยซึ่งจะมีสัดส่วนของการส่งออกของไทยประมาณ 40% น่าจะเติบโตได้ดีนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยปีหน้าน่าจะโตได้ดีกว่าปีนี้ปีนี้โตประมาณ 2.2% ปีหน้าควรจะโตใกล้ 3% เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะนำเข้าสินค้าเรามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นฐานของยุโรปที่กำลังฟื้นแม้ว่าเราถูกตัด GSP ยุโรปก็ไม่น่าจะทรุดตัวลงมากน่าจะยังมีการขยายตัวอ่อนๆแต่สหรัฐจีน
มีการคาดการณ์อันดับธุรกิจโดดเด่นที่สุดในปีหน้าด้วยนะคะก็พบว่าธุรกิจทางการแพทย์และความงามก็น่าจะมาเป็นดาวเด่นอันดับหนึ่งต่อเนื่องเป็นปีที่3ธุรกิจเครื่องสำอางครีมบำรุงผิวก็ตามมาที่2ส่วนธุรกิจเทคโนโลยีสื่อสารและอุปกรณ์ก็จะอยู่อันดับ3นะคะโดยมีปัจจัยบวกจากความต้องการสื่อสารที่เพิ่มขึ้นภายใต้นโยบาย digital economy รวมไปถึงราคาอุปกรณ์สื่อสารที่ลดต่ำลง นอกจากนี้ก็มีอีกหลายธุรกิจดาวเด่นในปีหน้านะคะอย่างเช่นธุรกิจการศึกษาท่องเที่ยวประกันชีวิตเครื่องดื่มผลิตและจำหน่ายถุงมือยางถุงมือตรวจแล้วก็ธุรกิจก่อสร้างวัสดุก่อสร้างธุรกิจจำหน่ายและผลิตสินค้าสำหรับผู้สูงอายุรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ธุรกิจกาแฟ ส่วนธุรกิจดาวร่วงนะคะก็มีเหมือนกันเป็นธุรกิจพวกประเภทดอกไม้ประดิษฐ์หัตถกรรมผักผลไม้อบแห้งสิ่งทอผ้าผืนร้านค้าดั้งเดิมยางพาราโทรทัศน์สีรุ่นธรรมดาข้าวส้วมแบบนั่งยองนะคะหรือว่าคอห่านรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ทำธุรกิจประเภทนี้อยู่นะคะก็อาจจะต้องมีการคาดการณ์ล่วงหน้าค่ะ
ภาคใต้หลายจังหวัดยังคงได้รับผลกระทบหนักจากฝนตกแล้วก็น้ำท่วมติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ